ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม test test ได้ยินไหมครับ โอเค ก็สวัสดีครับ ผมนายฟัตเตอร์นะฮะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในพอดแคสต์ของผมเอง และพอดแคสต์นะครับ ก็จะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับมวยปล้ำนะครับ ที่ผมอยากจะนำเสนอในมุมมองของผมนั่นเองนะครับผม ซึ่งหัวข้อในวันนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกไปครับ เกี่ยวกับมวยปล้ำ แล้วก็เป็นเรื่องของด้วยว่า NXT ทำไมขึ้นมาค่ายหลักไม่ค่อยจะได้ดี หรือไม่ค่อยดังนะครับ มันเพราะอะไรกันนะครับ ซึ่งในพอดแคสต์ครั้งนี้ครับ ผมก็จะมาพูดถึงในมุมมองของผมว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วทำไมเขาถึงไม่ได้ได้รับความนิยมในค่ายหลักนะครับ คืออยู่ในค่าย NXT เนี่ย คือเขาเด่นเขารุ่งมาก แต่พอมาค่ายหลักเนี่ย คือเขาโดนฝัง ทำไมเขาดับ ทำไมเขาไม่ได้ดังเหมือนกับตอนที่เขาอยู่ใน NXT นะครับ ผมก็จะมาพูดกันนะครับผม ซึ่งก่อนที่จะไปเริ่มพูดกันนะครับ ผมก็ต้องขอเกริ่นไว้ก่อนว่า คืออาจจะมีเสียงรบกวนนะครับ ก็คือหน้าบ้านของผมเนี่ย มันติดอยู่ตรงถนนเลยนะครับ มันเป็นถนนใหญ่และเดินไปออกจากบ้านผมก้าวไม่ไม่กี่ก้าวเนี่ย ก็จะเจอกับถนนแล้วนะครับ ซึ่งเวลาที่ผมพูดอะไรไปมันอาจจะมีเป็นบางช่วงนะครับ หรืออาจจะเป็นตลอดทั้งคลิปเลยที่จะมีเสียงรถใหญ่นะครับ หรือรถเล็กอะไรก็ว่าไปแบบมันจะบึ้นเข้ามาในนี้นะครับ ผมก็ต้องขอโทษด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออ่ะเรื่องถนนเรื่องรถอะไรก็ตัดไปมาต่อกันเรื่องนี้เลยนะครับ เกี่ยวกับอีกเสียงหนึ่งที่อาจจะเข้ามารบกวนอย่างจังเลยนั่นก็คือเสียงคนพูดที่ไม่ใช่เสียงของผมนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกไว้อีกเลยว่าที่บ้านของผมเนี่ยคือจะเป็นร้านขายอาหารตามสั่งนะครับ ซึ่งอาจจะมีเสียงลูกค้าหรืออาจจะเป็นเสียงแม่ค้าที่ตะโกน แล้วก็อาจจะเข้ามาในไมค์ของผมนะครับ ซึ่งผมเนี่ยอัดไว้ในโทรศัพท์นะครับ เป็นเครื่องบันทึกเสียงนะครับ ยังไม่มีคอมนะครับ ผมอาจจะเก็บเสียงได้ไม่ดีมากนะครับ ผมก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมที่ฟังในพอดแคสต์คลิปนี้นะครับ ผมขอโทษด้วยนะฮะ โอเคครับ ก็เกริ่นนำอะไรก็ว่าไปเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาต่อกันเลย เกี่ยวกับเรื่องที่ว่าทำไมนักมวยปล้ำจาก NXT เนี่ย ถึงมาค่ายหลักแล้วไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ คือมันบางคนมันปังจริงๆแหละ แต่บางคนมาแล้วแบบไม่ดังเท่าที่ควรนะฮะ โอเค ก็คือไอสาเหตุที่ผมมาทำคลิปพอดแคสต์อันเนี้ย อี พี สองเนี่ย ไม่ใช่ อี พี สอง หรือ อี พี หนึ่ง ไม่รู้ เพราะว่าไอ อี พี ที่แล้วมันเป็น อี พี ศูนย์นะครับ โอเค อาจจะเป็น อี พี สอง อี พี หนึ่ง ก็ไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวค่อยไปดูที่คลิปแล้วกัน โอเค ก็มาเข้าเรื่องเลยดีกว่า ไอ้สาเหตุที่ผมทำพอดแคสต์นะฮะ อี พี นี้แหละ คือมันมีข่าวเกี่ยวกับการที่ให้นักมวยปล้ำ เอ็น เอ็กซ์ ที เนี่ย ย้ายมาค่ายหลักอย่าง Raw แล้วก็ SmackDown อันนี้ผมไม่รู้ว่าคนดูหรือคนฟังเนี่ยเขารู้จัก เอ็น เอ็กซ์ ที หรือเปล่า แต่ถ้าคุณไม่รู้จักเดี๋ยวผมจะอธิบายสั้นๆเลย เอ็น เอ็กซ์ ที นะครับ เป็นอีกหนึ่งแบรนด์หรืออีกค่ายหนึ่งของทางสมาคม ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นะครับ ซึ่งเป็นค่ายรอง เป็นน้องรองนะฮะ ซึ่งจะมีค่ายหลักอยู่ด้วยกันสองแบรนด์ นั่นก็คือ Raw ค่ายแดงครับ แล้วก็ SmackDown ค่ายฟ้า ส่วน เอ็น เอ็กซ์ ที เนี่ยเป็นค่ายรอง เป็นน้องเล็กนะครับ คือค่ายเหลืองนะฮะ ก็ เอ็น เอ็กซ์ ที เนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นสถานที่เอาไว้ฝึกนักมวยปล้ำที่มีคุณภาพก่อนจะถูกส่งขึ้นมาอยู่ที่ค่ายหลักนะฮะ เออ ตามจริงเนี่ย เอ็น เอ็กซ์ ที นะครับ มันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับ ปัจจุบันนี้มันไม่ได้ มันไม่ได้เหมือนกับสมัยก่อน หรือสมัยก่อนมันไม่ได้เหมือนกับปัจจุบันนะครับ ซึ่งย้อนไปเลยในปี สองพันสิบ นะฮะ ตอน เอ็น เอ็กซ์ ที มาใหม่ๆเนี่ย คือมันจะเป็นรายการเหมือนกับ เรียลิตี้โชว์นะครับ จะเป็นรายการแข่งขันซะมากกว่า คือจะไม่ใช่เหมือนกับในปัจจุบันที่มีการจัดแมตช์การปล้ำ มี book match มีเนื้อเรื่อง มี story เหมือนกับ ในทุกวันนี้นะครับ คือมันไม่เหมือนกันเลย สมัยก่อนคือจะเป็นรายการโชว์ ไอ้น้องมาปล้ำมาคัดเลือก คัดไปคัดมาแล้วก็เป็นผู้ชนะในแต่ละซีซั่น แล้วก็เอาผู้ชนะนั่นแหละขึ้นมาเซ็นสัญญากับค่ายหลักนะฮะ แต่ในปัจจุบันเนี่ยคือมันไม่ใช่แล้วครับ จะเป็นแบบว่ารับตัวนักมวยปล้ำเข้ามา แล้วก็มาปล้ำมามีบทมามีชิงแชมป์กันในค่ายเลยนะครับ ก่อนที่จะถูก โอนย้ายหรือถูกเอาไปอยู่ที่ค่ายหลักอย่าง Raw ไม่ก็ SmackDown นะครับ โอเค คือมันมีประเด็นอยู่นะฮะ เกี่ยวกับการย้ายนี่แหละ ก่อนที่จะไปพูดถึงการย้ายเนี่ย ผมต้องบอกว่าเลยว่า นักมวยปล้ำ เอ็น เอ็กซ์ ที เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแหละ คือพวกเขาเนี่ยมีความคิดที่ว่า อยากจะอยู่กับ เอ็น เอ็กซ์ ที ตลอด คือไม่อยากจะโดนย้ายหรือไม่อยากจะถูกส่งไปอยู่ที่ค่ายหลัก นะครับ เพราะอะไร เพราะว่า อ่ะ พวกเขาเนี่ยโดดเด่น แล้วก็มี character มีบทบาท มีความนิยมนะครับ ในส่วนของตอนที่เขาอยู่ เอ็น เอ็กซ์ ที แต่ พอเขาโดนย้ายไปแล้วเนี่ย อย่างเช่นรุ่นพี่รุ่นก่อนรุ่นเก่าอะไรรุ่นแรกๆที่โดนย้ายขึ้นไปเนี่ย บางคนคือเขาร่วงเลยนะ แล้วก็บางคนเขาก็รุ่งนะครับ ซึ่งเหตุผลว่าทำไมร่วงหรือรุ่งเนี่ย ผมให้เหตุผลง่ายๆเลยอยู่ที่ผู้บริหารนะครับ ซึ่งก็คือ Vince McMahon หรือ มิสเตอร์ McMahon นั่นเอง เขาเป็นประธานใหญ่สุดของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นะครับ เป็นเจ้าของสมาคม ซึ่งวินเนี่ยก็ดูแลค่ายหลัก อย่าง Raw แล้วก็ SmackDown นะครับ สองค่ายนี้แหละ คือใครจะเด่นใครจะอะไรเนี่ย ขึ้นอยู่กับความชอบของ Vince McMahon ในค่ายหลักนะฮะ ส่วนค่าย เอ็น เอ็กซ์ ที หรือค่ายรองเนี่ย Vince แกไม่ได้ลงไปดูงานหรือไม่ได้ไปดูแลอะไรแต่อย่างใดนะครับ แต่เป็นในส่วนของลูกลูกเขยนะครับ นั่นก็คือ Triple H นั่นเอง นั่นแหละนักปล้ำนะครับ ซึ่งตอนเนี้ยแกก็ไม่ค่อยได้ปล้ำและแกผันตัวเองมาเป็น ผู้คุมแล้วก็มาเป็น อย่าเรียกว่าผู้คุม ผู้คุมมันแบบดูแลนักโทษ <laughs> ไม่ใช่ผู้คุม เขาเรียกว่าอะไร คนคุมนะครับ เป็นเจ้าของแบรนด์ เอ็น เอ็กซ์ ที ค่ายรองนี่แหละ ไอ้พวกแมตช์ที่เราได้เห็นไปว่าแมตช์คุณภาพเนี่ยก็มาจากฝีมือการจัดการของ Triple H นั่นเองนะครับ แล้วก็ พอ ถูกส่งตัวมา อ่า ต่อจากที่เขาบอกว่าเขาไม่อยากจะมานะครับ พวก เอ็น เอ็กซ์ ที เนี่ย คือรุ่นก่อนที่โดนส่งมาเนี่ย บางคนรุ่ง บางคนร่วงนะครับ อ่ะ มันมีหลายตัวอย่างเลย อย่างเช่น คนรุ่งรุ่งก็จะมีเซธโรลลิน โรมันเรน นะครับ ดีนแอมโบรส เควินโอเว่น เออ แล้วก็มีอีกหลายคนนะ ผมก็จำไม่ได้แล้ว แต่คือ มันก็มีรุ่ง แต่มันก็มีร่วงเหมือนกัน คือรุ่งก็มีเยอะ ร่วงก็มีเยอะนะครับ อย่างเช่นคนที่ก้ำก้ำกึ่งกึ่งจะมีช่วงนั้นที่ผมสงสารมากเลยก็จะเป็นซามิเซน คือแกปล้ำดีใน เอ็น เอ็กซ์ ที แต่พอส่งมาค่ายหลักเนี่ย จะมีอยู่ช่วงนึงถ้าใครได้ติดตามมวยปล้ำนะครับ แบบนานมากเลยอะ เราตามมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแล้วได้ดูปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีอยู่ช่วงนึงประมาณปีอะไรไม่รู้อะ ประมาณปี สองพันสิบเจ็ด หรือ สิบแปด หรือ สิบเก้า อะไรเนี่ยแหละ จะมีช่วงนึงที่พี่แกเนี่ย บทไม่มีราศีเลยนะครับ คือไม่ต่างอะไรกับ jobber เลยแซมมี่เซนนะครับ แล้วก็จะมีเหมือนกับเควินโอเว่นเหมือนกัน อ่าในรายนั้นก็เกือบร่วงเหมือนกันนะครับ เพราะจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่บทแก drop มาก แล้วก็เพิ่งจะมีบทแบบว่าดีๆกับเขาได้ไม่นานนะครับ โอเค แล้วก็มีอีกหลายคนนะครับ อ่า อย่างเช่นปัจจุบันนี้เลยที่ขึ้นมาแล้วร่วงมี อี ซี ทรี นะครับ นะ อี ซี ทรี อีธานคาร์เตอร์ ปล้ำใน เอ็น เอ็กซ์ ที มันมาก แต่พอมาเนี่ย เละตุ้มเป๊ะเลยนะครับ คือแบบ ผมก็ไม่รู้จะยกตัวอย่างอะไรนะ ก็คือมันมีหลายคนนะ แต่ถ้าให้พูดตอนเนี้ยผมพูดไม่ออกเหมือนกันว่ามันมีใครบ้าง เพราะว่าคือ บอกเลยว่าผมเนี่ยพูดสดและไอ้ที่ผมกำลังทำคลิปหรือทำพอดแคสต์อยู่เนี่ย ผมไม่ได้มีโพยหรือไม่ได้มีสคริปต์นะครับ คือผมพูดด้วยความจำผมล้วนๆเลยว่าผมคิดอะไรผมก็พูดออกมานะครับ อาจจะดูแบบว่า ไม่ได้เตรียมข้อมูลผมก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าผมเป็นสายเรียวนะครับคือมีอะไรผมจะพูดมาเลยผมจะไม่มานั่งหาหรือนั่งอะไรนะครับผมจะใช้ประสบการณ์หรือความรู้ความคิดที่ผมมีอยู่เนี่ยพูดออกมาสดๆเลยนะครับผมโอเคก็คือ อย่างเช่นตอนเนี้ยมีข่าวว่าให้แมตต์ริดเดิลนะครับมา SmackDown แล้วก็คือแกย้ายมาแล้วนะครับเพิ่งย้ายมาไม่กี่สัปดาห์นี้เองหลังจากที่เพิ่งจบศึกกับไอ้ทิโมธีแทชเชอร์ไปนะฮะ ก็นึกว่าจะมีบทกันต่อแต่ไม่ใช่ครับโดนย้ายมา SmackDown แล้ว <laughs> แหมกำลังตีกันมันๆเลยครับแมตต์ริดเดิล โอเคแล้วก็ ในส่วนของผมอาจจะพูดวกไปวนมานะเพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังไม่ทราบว่าผมพูดถึงตอนไหนแล้วนะครับพอดแคสต์เนี่ยแหละวันนี้มันเป็นสไตล์ของผมนะฮะคือมันพูดสดนะครับอาจจะฟังดูน่าเบื่อผมขอโทษจริงๆนะครับผมนะ ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้มันดูน่าเบื่อนะครับแต่นี่คือมันความเป็นผมสุดละเพราะว่า ถ้า ให้ผมมานั่งท่องบทนั่งพูดแบบมันฝืนตัวเองสไตล์การพูดของผมมันจะไม่เหมือนกับตอนที่คุณกำลังฟังเลยแบบมันจะเป็นแบบอึ้งอึ้งอังอังอะไรประมาณเนี้ยอึมอึมอ้ำอ้ำนะครับอาจจะดูตะกุกตะกักไปหน่อยแต่นี่คือมันไหลลื่นมันโฟล์นะครับอยากจะพูดอะไรก็พูดนะครับผม โอเคก็ นั่นแหละ นะครับ สาเหตุหลักๆเลยคือ วินส์แม็กแมนเนี่ยเขามีรสนิยมที่แบบว่าไม่ค่อยชอบนักมวยปล้ำตัวเล็ก นะครับ คือ เขาจะชอบนักมวยปล้ำที่มีกล้าม นะอันนี้คือความเป็นจริงเลยคือวินเนี่ยชอบนักมวยปล้ำมีกล้ามที่ดูทรงพลังนะครับดูแข็งแกร่งพวกอย่างเช่นลูชาใส่หน้ากากอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยประสบความสำเร็จนอกจากเรนะครับ เรนี่ประสบความสำเร็จมากสุดและในบรรดานักมวยปล้ำหน้ากากที่อยู่ในสมาคม ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นะครับ ลูชาเฮาส์ปาร์ตี้ก็เหมือนจะดีนะครับแต่ตอนนี้ไม่เหมือนกับโจ๊กไม่เหมือนกับโจ๊กไม่เหมือนกับจ็อบเบอร์นะครับไม่ต่างอะไรกับพวกนี้เลยนะฮะ คือดันก็ดันไม่สุดนะครับ แล้วก็ สายพิ้วนะครับก็พอดันได้บ้างแต่มันไม่สุดสักคนหนึ่งเลยนะครับอย่างเช่นริโคเชเนี่ยพิ้วจัดตอนนี้โดนมาอยู่กับเซดริกอเล็กซานเดอร์เป็น tag team ปัจจุบันก็หายไปไหนไม่รู้นะครับไม่ได้เห็นออกหน้าจอมาแล้ว นะฮะ คือ บางคนน่ะขึ้นมาแล้วมันมีผลงาน มันก็มีได้นะครับ อ่ะคือ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว อ่ะอย่างเช่นตอนเนี้ยอืมมันมีกระแสที่ว่าอดัมโคเนี่ย จะหมดสัญญากับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี อดัมโคคือใครอ่ะพอบอกไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อไม่มีคนไม่รู้นะครับอดัมโคเนี่ยณตอนนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่นะครับเขาเป็นแชมป์ เอ็น เอ็กซ์ ที อยู่นะครับ เส้นใหญ่สุดของบรรดา เอ็น เอ็กซ์ ที และเขาเนี่ยก็เพิ่งป้องกันแชมป์ได้จาก The Velveteen Dream ในศึก Takeover in Your House ที่ผ่านมานี้นะครับ และไอ้ที่ว่าด้วยเขาจะหมดสัญญาเนี่ยเขาจะหมดในช่วงเดือนสิงหาถ้าผมจะไม่ผิดนะฮะถ้าผิดพลาดก็ต้องขอโทษด้วย แล้ว ยังไม่ทราบว่าตอนนี้ต่อสัญญาหรือเปล่า แต่เห็นข่าวมาว่าต่อไปอีก ห้า ปี แต่นี้ไม่ใช่ Official ยังไม่แน่ใจว่าต่อหรือยังนะครับ แต่เดาว่ายังไม่ต่อ ซึ่งมีกระแสว่าอดัมโคเนี่ย หลังจากที่หมดสัญญากับ เอ็น เอ็กซ์ ที ไปแล้วเนี่ย เขาจะไปอยู่กับ เอ อี ดับเบิลยู นะครับ จะไปอยู่กับแฟนของเขาก็คือคุณหมอ คุณหมอคือเป็นนักมวยปล้ำนะครับ คุณหมอ ดร. บิทเบเกอร์ ดี เอ็ม ดี เป็นนักมวยปล้ำหญิงนะครับ อยู่ที่สมาคม เอ อี ดับเบิลยู All Elite Wrestling นะฮะ แล้วก็ผมว่าอีกสาเหตุหนึ่งที่อดัมโคแกจะไม่ต่อสัญญาเนี่ย ก็เพราะว่า หลังจากที่สมมุตินะ เห็นข่าวเขาบอกว่าหลังจากที่อดัมโคเสียแชมป์ให้กับใครสักคนหนึ่งเนี่ยแหละ ผมก็ไม่รู้ว่าเสียให้ใครเหมือนกัน เขาเนี่ยอาจจะต้องถูกส่งตัวไปอยู่ที่ค่ายหลักอย่าง Raw หรือไม่ก็ SmackDown นะครับ หนึ่งในสองค่ายนี่แหละ แล้วก็ ซึ่งอดัมโคเนี่ยก็เป็นพวกเดียวกับ เอ็น เอ็กซ์ ที ที่เหลือ นั่นก็คือเขาไม่อยากจะถูกส่งไปค่ายหลักนะครับ ซึ่งเขารู้ดีว่าถ้าเขาไปเนี่ยเขาไม่รอดแน่ อาจจะรอดแต่ส่วนใหญ่ พังมันเยอะนะครับ เปอร์เซ็นต์ความรอดมันก็มี แต่ถ้าให้แบบไปเดี่ยวๆแกพอได้ แต่ถ้าแบบไปแบบทีมแบบทีม Undisputed Era แบบผองเพื่อนอย่างเงี้ยอาจจะ ลุ่มๆดอนๆหน่อยนะครับ มันก็มีโอกาสแบบว่าสุดยอด แต่มันก็มีโอกาสย่อยยับได้เหมือนกันนะครับ คือมันมีโอกาสทั้งนั้นแหละ แต่ส่วนใหญ่เขาเขาจะคิด ไอ้นี่คิดลบไปหน่อยว่าเขาอาจจะร่วงก็ได้ อาจจะไม่รุ่งนะครับ ซึ่งไอสาเหตุที่อดัมโคอาจจะไป เอ อี ดับเบิลยู โดยไม่ต่อสัญญาเนี่ย ซึ่งอาจจะเป็นเพราะอย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเขาเสียแชมป์แล้วเขาไปค่ายหลักเนี่ย เขาอาจจะ ไม่ได้โดนดันแบบสุดๆ เหมือนกับตอนอยู่ เอ็น เอ็กซ์ ที นะฮะ ซึ่งณตอนเนี้ยอดัมโคก็เป็นแชมป์ เอ็น เอ็กซ์ ที ที่ครองแชมป์ยาวนานปีหนึ่งแล้วนะครับ เพิ่งได้ไม่กี่วันนี้เองนะครับผมนะ เพิ่งครองแชมป์ได้ปีหนึ่งนะครับ ก็ ไม่ใช่แค่อดัมโค มีอีกหลายคนเลย The Velveteen Dream นะครับ อิโอชิไลก็อาจจะถูกส่งตัวไปแต่คงจะไม่ได้ไปแล้วแหละนะครับสำหรับ อิโอชิไลเพราะเธอเป็นแชมป์ เอ็น เอ็กซ์ ที หญิงแล้วนะครับ ได้มาจากชาร์ลอตแฟร์ แล้วก็อ่ะพูดถึง หลายคนจาก เอ็น เอ็กซ์ ที ไปแล้ว มาพูดถึง แท็กทีมบ้างดีกว่า เออ แท็กทีมของ เอ็น เอ็กซ์ ที เนี่ยคือย่อยยับมากนะครับ มีหลายกลุ่มได้เลยที่โคตรดังแล้วก็โคตรมีบทแล้วก็โคตรดีมีมาตรฐานมีคุณภาพใน เอ็น เอ็กซ์ ที หลายทีมหลายกลุ่มเลย แต่พอมาค่ายหลักอย่างเงี้ยทุเรศ จริงครับ ผมขอพูดเลยนะฮะ ทุเรศมาก คือ คุณ ปั้นเขาใน เอ็น เอ็กซ์ ที แต่พอคุณเอาเขามาเนี่ย คุณทำให้เขาดูแย่ คุณให้เขาดูแบบห่วยดูกากไปเลยนะครับ ผมมีหลายทีมเลยที่อยากจะพูดนะครับ อ่า อย่างเช่นมี เอ่อ Author of Pain หรือ เอ โอ พี นะครับ สองยักษ์ใหญ่นะฮะ เอคัมกับเรซ่า มาแรกๆเนี่ย ในค่ายหลักนะครับ ขอไม่พูดถึงขอไม่พูดถึงตอนอยู่ NXT แล้วกัน เพราะว่าพวกเขาเนี่ย ก็อยู่ใน NXT มาบทโหดนะฮะ คือแบบสุดยอด ขอไม่พูดถึงทุกทีมที่มาจาก NXT แล้วกัน ขอมาพูดถึงตอนอยู่ค่ายหลักเลยนะ คือหลังจากที่ย้ายมาจากค่าย NXT มาสู่ Raw SmackDown เนี่ยแหละนะครับ คือ เอ โอ พี เนี่ย มันมีความน่าเกรงขามตรงที่ว่ามันตัวใหญ่ มันดูหุ่น มันดูกล้ามนะครับ มันดูทรงพลังนะครับ พลังมันเยอะ แรงมัน แรงมันมหาศาลเลยนะครับ แล้วก็ก็อยู่ได้ไม่นานครับทีมนี้ คือบท drop นะครับ เป็นแชมป์แล้วก็ดูจืดมากนะครับ กระจายบทไม่ดี แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็โดนดองไป ตอนกลับมาล่าสุดก็ไปฟอร์มทีมกับเซโรลินอันนี้ก็เริ่มดีมาหน่อยนะฮะ ก็ยังดีหน่อย แต่ช่วงนี้คือบาดเจ็บไปคนหนึ่ง ก็เลยต้องหายคู่ไปเลยนะครับ เอ โอ พี ต่อมาเป็น American Alpha นะครับ Chad Gable แล้วก็เจสันจอแดน พูดถึงสองคนนี้เนี่ย คือปล้ำใน NXT มันมากนะ แล้วก็พอมาค่ายหลักเนี่ย โดนแยกนะครับ ปล้ำ tag team ด้วยกันเนี่ย ได้สักพักหนึ่ง ตอนนั้นคือกำลังมีบทดีเลย แต่พออยู่ไปอยู่มาก็จืดสนิทแล้วก็โดนจับแยกนะครับ ไปฉายเดี่ยว ชอตตี้จีเนี่ยก็คือแชสเกเบิลส่วนเจสันจอแดนก็ไปอยู่หลังฉากนะครับ อาจจะไม่ได้ปล้ำแล้วเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บนะครับ ผมเจ็บบ่อย แล้วก็หายไปยาวเลยนะครับ ปีกว่าๆแล้ว โอเค แล้วก็มันไม่ได้มีแค่สองทีมที่ผมกล่าวขึ้นมานะครับ มันมีอีกหลายทีมเลย อย่างเช่น Sanity อย่างเงี้ย พวกเอริกยัง คิลเลียนเดน เอ่ออเล็กซานเดอร์วูฟนิกกี้คลอสอย่างเงี้ย ขึ้นมานะครับ สี่คน ขึ้นมาได้ไม่นานครับ ทีมแตกโดนกระจัดกระจายครับ อือหือ โคตรเสียดายทีมนี้เลยครับ Sanity คือบทมันดีบทมันน่าติดตามมากตอนอยู่ NXT แต่พอขึ้นมาข้างหลังเชี่ย ขอโทษนะครับสำหรับคำหยาบ แม่งทำแบบว่าทุเรศอ่ะ คือมันทำให้แบบทีมที่แบบมันเจ๋งสุดๆอ่ะใน NXT อ่ะ ขึ้นมาข้างหลักคือเหมือนเป็นกระสอบทรายให้กับพวก tag team รุ่นใหญ่ที่อยู่ในค่ายหลักอ่ะ คือเอามาให้เขากระทืบเอามาให้เขายำเล่นอ่ะนะครับ เออ แล้วก็มี The Revival อันนี้เป็นกรณีล่าสุดเลยนะครับ ออกไป เพราะว่าพวกเขาเนี่ย บทแย่มาก Revival เนี่ยบอกเลยว่าเป็น tag team ที่ดีอีกทีมหนึ่งนะครับ อาจจะดีมากเลยแหละ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่า แต่มันดีนะครับสำหรับตอนที่เขาอยู่ NXT แต่พอมาค่ายหลักเนี่ย โอ้โห บรมห่วยมากครับ คือ เอามาทำเป็นตัวโจ๊กอะ บทแชมป์ก็มีนะ แต่พอครองแชมป์แล้วเขาทำให้แบบดูจืดมาก เพราะนั้นที่ตอนเป็นแชมป์ใน NXT เนี่ย มันดูมีสง่าราศีมากนะครับ บทมันจับมาก แต่พอมาค่ายหลักแล้วเนี่ย โอ้โห รับไม่ได้นะครับ เอาไปนู่นนี่นั่นครับ โดนทำเป็นตัวตลกไม่ต่างอะไรกับ jobber นะครับ แล้วก็เพิ่งจะมามีบทบาทดีๆ ก็ตอนจับกลุ่มกับ แรนดี้ ออร์ตันในนามของเอ่อ เอฟ ที อาร์ เค โอ นะครับ แต่บทก็อยู่ได้ไม่กี่อาทิตย์แล้วก็แตกทีมไปนะครับ ก่อนที่ทั้งสองคนเนี่ยแดชแล้วก็สกอตเนี่ย จะหมดสัญญาแล้วก็ออกไปนะครับ ไปอยู่กับ เอ อี ดับเบิลยู นะครับ ในนาม เอฟ ที อาร์ นะครับ ก็ คือมันมีหลายเรื่องที่จะพูดนะ แต่ถ้าให้พูดตอนเนี้ย มันคงจะพูดไม่ออกนะฮะ เพราะว่า ทำไว้แสบมากเลยค่ายหลักอะนะครับ คือส่วนตัวไม่ได้อะไรมากมาย ไม่ได้มองว่ามันร้ายแรงนะ แต่ ใน ถ้าเรามองในฐานะของนักมวยปล้ำ สมมติถ้าเราเป็นนักมวยปล้ำแล้วเรา มีความสุขกับค่าย NXT แล้วเนี่ย เรามีทุกอย่างในค่ายแล้ว เราประสบความสำเร็จมามาก และเราพอย้ายไปเนี่ย เหมือนไอ้ที่เราทำมาใน NXT เนี่ย มันหายไปเลย เมื่อตอนเราไปอยู่ในค่ายหลัก เราจะไม่ได้สิ่งนั้นเลย เราจะกลายเป็นแบบคนที่ล้มละลายนะครับ เราจะเป็นคนที่ ไม่ได้อะไรเลยจากค่ายหลักนะครับ มันอาจจะดูรุนแรงนะสำหรับคำพูดของผมนะ แต่มันคือความเป็นจริงนะครับ ซึ่งคนบางคนเนี่ยเก่งมาก พอมาอยู่ค่ายหลักกากมากก็มี บางคนอ่อนมากในค่าย NXT แต่พอมาในค่ายหลักเนี่ย โคตรเก่ง คือมันจะมีสองประมาณนี้ สองแบบนี้นะครับ มีเก่งและไม่เก่งนะครับ รุ่งแล้วก็ร่วงนะครับ บางคนเก่งแล้วก็ไปค่ายหลักแล้วก็รุ่งบ้าง บางคนเก่งไปค่ายหลักแล้วก็ร่วงบ้างนะครับ บางคนไม่เก่ง พอไปค่ายหลักแล้วก็ร่วงเหมือนเดิม พอคนไม่เก่งไปอยู่ค่ายหลักอ่ะก็เก่ง อันนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะฮะ คือ ส่วนตัวแบบจริงๆเลยผมมองว่ามันเป็นในการ ผลักดันของวินมากกว่านะครับวินส์แม็กแมนเนี่ยคืออย่างที่บอกเลย ต่อให้คุณทำดีแค่ไหนแล้ววินไม่ชอบในตัวคุณ วินไม่ประทับใจใน บุคลิกหรือ character ของคุณ คุณเตรียมโดนฝังโดนกบโดนกดบทในค่ายหลักได้เลยนะครับ นะฮะ ไอ้ที่ผมพูดเนี่ย มัน real มากเลยนะ มันจริงมากนะครับ มันเป็นมันเป็นความจริงที่แบบหลายคนที่ต้องพบเจอนะครับ ก็ ประมาณนี้แหละนะครับ พอดแคสต์นี้อาจจะดูยุ่งเหยิงไปหรืออาจจะแบบพูดซับซ้อนหรือแบบพูดน่าเบื่อผมก็ขอโทษด้วยนะครับผม เอาเป็นว่าสรุปง่ายๆเลยในช่วงท้ายนี้นะครับก็คือ สาเหตุที่ว่าทำไม นักปล้ำในค่าย NXT พอไปในค่ายหลักเนี่ยแล้วไม่ได้ดังไม่ได้ปังอย่างที่ควรซึ่งก็เพราะว่าเหตุผลมาจากผู้บริหารนะครับ ผู้บริหารไม่ค่อยประทับใจในฝีมือหรือในรูปร่างหรือในทัศนคติของ ผู้บริหารเองนะครับที่คิดว่าถ้าคนนี้ขึ้นมาแล้ว แล้วมันไม่เป็นที่นิยมสำหรับคนดูฉันก็จะไม่ผลักดันประมาณนี้แหละนะครับถ้าจะให้พูดสั้นๆง่ายๆได้ใจความนะครับผมโอเคครับผมก็ต้องขอ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาฟังจนจบนะฮะ ไม่รู้ว่า อ่าพอดแคสต์นี้มันจะมีประโยชน์มากน้อยเพียงใดสำหรับคนฟังนะครับอย่างน้อยผมก็ได้พูดในส่วนของผมไปแล้วนะฮะซึ่งมันอาจจะดูสับสนมึนงงหรือแบบพูดอะไรของกูวะเนี่ยนะครับหรือแบบพูดอะไรของมึงวะกูไม่ค่อยเก็ตกูไม่ค่อยเข้าใจกับสิ่งที่มึงนำเสนอนะครับผมก็ขออภัยด้วย นะครับผมยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมแล้วไว้เจอกันนะครับสวัสดีครับ